ถ้าสุวรรณภูมิยังเปิดต่อไป ก็คือการที่เราต้องซ่อมตรงนั้นปะตรงนี้ปิดรันเวย์ตรงนั้นปิดแท็กซี่เวย์ตรงนี้ผมเนี่ยอยากจะขอร้องให้คมช.และรัฐบาลมีความกล้าหาญพอ ศึกษาให้ละเอียดถ้าต้องปิดก็ปิด ตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งมาแล้วย้ายกลับดอนเมืองเลยทำไมผมถึงเสนอให้ปิด เพราะผมจะทนไม่ได้ กับถ้ายังขืนดึงดัน แล้วเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุขึ้นมา แล้วมีคนตาย เครื่องบินคว่ำเครื่องบินถลาย เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา รัฐบาลชุดนี้และคมช.ต้องรับผิดชอบ ทำไมต้องรับผิดชอบ เพราะ thaksin ก็จะบอกว่าก็ในเมื่อรู้ปัญหาแล้วทำไมไม่แก้ล่ะ สนามบินสุวรรณภูมิมันเหมือนหมาขี้เรื้อน เจอตรงไหนเกามันคันไปหมดทุกที่ ห้องน้ำไม่พอ พอก็เหม็นประตูห้องน้ำปิดไม่สนิทไฟมันมืด ทางเดินมันไม่ดี ประตูมีโซ่คล้อง แอร์ไม่ทำงานจะบ้ากันหรือเปล่านี่มันไม่ใช่คาราโอเกะนะ ไอ้นี่มัน140,000 ล้านการสร้างสนามบินพ่อแม่น้องเห็นหรือยัง นี่คือความชั่วของระบอบ thaksin ไง ปิดมันซะใช้สนามบินสุวรรณภูมิเป็นสุสานฝังระบอบ thaksin ลงไปหมด
สวัสดีครับวันนี้คนในข่าวจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะชำแหละความเสียหายที่เกิดขึ้นในสนามบินสุวรรณภูมิ นั้น ไหนกับการทุจริตในสนามบิน ครับว่า thaksin วันนี้ว่าไปแล้ว เนี่ย ภูมิเลยนะครับท่านแรกอนุกรรม สุวรรณภูมิสภานิติบัญญัติเสนเนียมครับสวัสดีครับคุณถาวรครับ
สวัสดีครับ
พระบรมราชูปถัมภ์จะคุยในแง่มุมของ สง่าครับสวัสดีครับไกรครับ
สวัสดีครับ
คุณ ภาพแล้วต้องปิดเลยไหมฮะ
วิศวกร ไม่ใช่เป็น ผู้อ่านเกี่ยวกับบินเห็นแล้วตกใจเพราะถ้าผมย้อนดูถึงอดีตว่าไอ้สิ่ง แตกร่อน บนแท็กซี่เวย์ถ้าย้อนไป ในอเมริกา เครื่องยนต์ของเครื่องบินดูดออกเข้าไปใน เครื่อง เมื่อบินขึ้นไปก็ ตายทั้งหมดทั้งลำ ต้องมาทบทวนโดย บริหารสนามบินสุวรรณภูมินับตั้งแต่ และก็กรรมการผู้จัดการ ในท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ที่เกี่ยวข้องทั้ง เจ้าของ airline บินสุวรรณภูมิไม่ ว่าสายการบินของนานาชาติขณะนี้ผมคิดว่า ICAO คงจับตามอง ให้เครื่องสุวรรณภูมินี่ยังจะปลอดภัยอยู่อีกหรือไม่ อนุกรรมาธิการ ที่สัญญาให้ความสนใจเพราะเหตุว่าท่านประธานบอร์ดคือท่านพลเอกสะพรั่ง